สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็พบกับนิตยสารแม่นาคนะฮะ แล้วก็เจ้าพระยาแชนแนลกลับมาพบกับเพื่อนสมาชิก อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็คิดว่าเป็นวันที่ทุกคน เกือบทุกคนนะจะมีความหวังมีความสุขนะฮะ เป็นวันที่ลอตเตอรี่ออก หลายคนเรียกวันนี้ว่าเป็นวันปลดหนี้นะครับ มันก็แปลกอยู่อย่างนะว่าลอตเตอรี่เนี่ย มันเหมือนกับอะไรความรัก บางคนที่ ซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ถูกเนี่ย แทนที่จะเข็ด งวดหน้าซื้อใหม่ เอาใหม่ แก้ตัวใหม่ ด้วยความหวังว่า โอกาสคงเป็นของเรา เช่นเดียวกับความรักนะครับบางคนเนี่ย ผิดหวังในความรักโดยเฉพาะ สาวๆในเฟซเนี่ย ร้อยทั้งร้อยฮะ เข้ามาเนี่ย วันสองวันคุยดีๆ วันที่4ที่5เริ่มออกไลน์แล้ว ชวนเทรด ใครจะเชื่อบ้างว่าวันนี้คนในเครื่องแบบ สีขาว ที่เราคิดว่า มีงานมีการทำเป็นหลักเป็นฐานหน้าตาดีนะหน้าตาดี รู้จักกับผมแค่ 2-3 วัน แต่ผมระวังตัวอยู่แล้วนะ รับรองชวนเทรดแน่นอน ไม่พลาดวันนี้ซื้อลอตเตอรี่ถูก ชวนเทรดเฉยเลย คือหน้าตากับจิตใจมันคนละทางอะนะ ไอ้เกี่ยวกับชวนเทรดอะไรก็ตามเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นช่องว่างระหว่างกฎหมายที่เราไปแจ้งความมันไม่ได้ เพราะตำรวจเนี่ยเขาจะบอกว่าให้โดยเสน่หา ไอ้คำว่าให้โดยเสน่หาเนี่ยมันเจ็บปวดนะ ที่จริงแล้วอ่ะมันหลอกกู ใช่เปล่า มันหลอกเนี่ยอย่างตอนเนี้ย มีอยู่คนนึง เขาบอกว่ากำไรเดือนหนึ่ง400,000 กว่าบาท ถ้า400,000 กว่าบาทเนี่ยตอนนี้ไอ้พวกนี้เต็มบ้านเต็มเมืองนั่นแหละ ประเทศไทยมันไม่มีแล้ว คิดง่ายๆฮะธุรกิจอะไรก็ตามอ่ะถ้าหากเอาเงินไปลงแล้วมันได้กำไรมหาศาลน่ะ เขาไม่มาบอกคุณหรอก เขาไปลงเองไม่ดีกว่าเหรอ ใจบุญเหลือเกิน มาเดี๋ยวจะไปด้วยกัน หลายคนเชื่อว่าชีวิตจะต้อง เดินไปกับผู้หญิงคนนี้ สุดท้ายเอาเงินไปลงทุน โอนไปเป็นหมื่นเป็นแสน ไปแจ้งความตำรวจมันไม่รับแจ้งบอกให้โดยเสน่หา มันเป็นช่องว่างจริงๆนะครับ ลองดูแล้วกันถ้าเกิดคุณคิดว่าผู้หญิงคนนี้แน่จะลงทุนอะไรกับคุณเนี่ยนะ ชาติเจ้าพระยาแนะนำเลยนะคุณต้องเห็นตัวจริงเขาก่อน อย่าได้ยินแค่เสียง รูปภาพกับเสียงบุคลิกเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย บางคนเนี่ย หน้าตาดีมีสกุลนะแต่เสียงพูดเนี่ย มันเหมือนกับคนตะเข็บชายแดนชัดๆเลย นะครับ ก็โอเคนะก็เข้าใจตรงกันนะว่า อย่าเอาเงินของเราไปลงทุนกับคนที่ไม่มีตัวตน เงินพวกนี้ออกนอกประเทศหมดและพวกนี้ก็มีน้องคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาเอาโดนเอารูปไปใช้อะเพราะว่าเขาเนี่ย เขาได้มา 5,000 บาทก็มีช่างภาพมาถ่ายรูปเขาชุดอาบน้ำมั่งอะไรมั่งไปเที่ยวเดินตามถนนไปกินข้าวเนี่ย อิริยาบถต่างๆของคนที่ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยช่างภาพคนนี้มันเก็บไว้ แล้วปรากฏว่าไงครับวันดีคืนดีเนี่ย มันเอาไปใช้ เนี่ยไปหลอกผู้หญิงพวกนี้ไปหลอกผู้ชายเนี่ย อันตรายมากๆเลย ทำอะไรได้นะฮะ หลายคนพูดเห็นแล้วเศร้าที่บอกว่า จำเป็นต้องทำเพราะไม่มีจะกิน คุณไม่มีจะกินนะแล้วทำไม พวกแม่คงแม่ค้าทั่วไปเขายอมตากแดด แม้แต่เด็กที่เขารับจ้าง แบกปูน ไอ้พวก เก็บของเก่าเนี่ย เขาไม่แลกเงินแค่ 300-400 อ่ะ หน้าตาเขาดีด้วยเขาบอกเขาไม่เอาไม่ถุงไม่เทรดอะไรเขาไม่รู้จักอ่ะ นะไอ้พวกนี้คือไอ้พวก แลกสกุลเงินนะฮะ แลกสกุลเงินอย่างเราจะไปต่างประเทศอะไรก็รู้อยู่จะต้องแลกเงินประเทศเขานะครับ ไอ้แลกไปเท่านี้เอาไป100,000เนี่ยได้กลับมาเท่านี้พอเหลือเงินกลับมา เป็นตัวเงินแทนที่จะได้เท่ากับจำนวนที่แท้จริงไม่ฮะ ตัวเลขจะลดลงนะครับ และพวกนี้ก็จะบอกว่าไปเก็งกำไรตามประเทศต่างๆ คุณโอนเงินไปปั๊บนี่ให้โดยเสน่หาทันทีกฎหมายทำอะไรไม่ได้ ทางที่ดีนะครับต้องเห็นตัวตนนะครับและสายเทรดพวกนี้ไม่มีความละอายนะครับ โอเคเรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ คลิปนี้ที่ปกหนังสือแม่นาคฉบับนี้ เป็นรูปของแม่ผีเสื้อสมุทร แม่ผีเสื้อสมุทรเนี่ยเรามาลองวิเคราะห์กันนะคลิปนี้เอาคุยกันสนุกสนุกดีกว่าว่า ถ้าหากว่าแม่ผีเสื้อสมุทรเนี่ย ในความเห็นของผมว่าเป็นคนที่น่าสงสารนะเป็นยักษ์ที่น่าสงสารที่สุด เพราะอะไรครับ ไปรักพระอภัยมณี แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องตายเพราะพระอภัยมณีเป่าปี่เนี่ยสังหารด้วยปี่ด้วยเพลงเนี่ย ก็ยอมอกแตกตายด้วยความรัก ในจำนวนไอ้วรรณกรรมวรรณคดีต่างๆที่เราอ่านเราเรียนกันเนี่ยขุนช้างขุนแผนหรือว่า พระอภัยมณี วิวาพระสมุทรอะไรเนี่ยเราจะเห็นนะครับกามนิตวาสิฏฐีเนี่ย ไม่มีพระเอกคนไหนที่เรียกว่า จิตใจแม่งวิปริตเท่ากับพระอภัยมณีเลย ทำไมผมพูดอย่างเงี้ย ผีเสื้อสมุทรกูก็เอายักษ์ นางเงือกกูก็เอา นางละเวงกูก็เอา เอาแม่งมั่วเลยเรียกว่า ตรงเนี้ยทำให้เราคิดว่า คนเราในหาถ้าเกิด อยากจะเป็นอย่างพระอภัยมณีนี่แม่งคบไม่ได้นะ คบไม่ได้จริงๆอ่ะเจออะไรฟาดดะนะฮะ ตอนนี้ก็มีคนถามว่าถ้าเกิดความรักขอความรักกับแม่นางผีเสื้อสมุทรนี่จะเป็นยังไง ผู้หญิงอย่าทะเลอะทะล่าไปขอนะ ผิดหวังนะผิดหวังเข้าใจตรงกันเลย จุดจบของแม่นางผีเสื้อสมุทรนี่ไม่ได้แต่ขอโชคลาภนี่ได้ ขอโชคลาภขอเรื่องทำมาค้าขายทำมาหากินนี่ได้เลย หลายคน โดยเฉพาะแฟนหนังสือแม่นาคในที่ลงเนี่ยเล่าให้ฟังนะงวดนี้ถูกหวยด้วย หนังสือแม่นาคปกฉบับที่เป็นรูป ท้าวเวสสุวรรณปางเสวยสุข ไออาจารย์นพมันก็ให้ตรงๆนะฮะเท่าไหร่นะไอ้64ใช่ไหม ผมบอกไอ้อาจารย์นพถ้าเกิดไม่ให้งวดนี้นะ ต้นฉบับนี่ไม่ให้ค่าตัวนะ งวดที่แล้วมันไม่ได้ค่าตัวโหบ่น ไม่ได้ผมบอกแล้วไม่ได้คำนวณให้ดีแล้วอย่าทะลึ่งไปเล่นนะ ตอนนี้เรามาคุยกันเรื่อง ผู้ชายดีกว่า ถ้าผู้ชายไปขอให้แม่นางผีเสื้อสมุทรเรื่องความรักเนี่ย ท่านเชื่อหรือไม่ว่าแม่นางผีเสื้อสมุทรช่วยนะ ดลจิตดลใจให้ผู้หญิงเนี่ยมารักผู้ชายคนนั้น และอย่างหัวปักหัวปั๊มด้วยเพราะอะไรครับเพราะถือว่าผู้ชายเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสงสาร แม่นางผีเสื้อสมุทรไม่เคยโกรธแค้นพระอภัยมณีนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะสุนทรภู่ก็โอเคถือว่าแต่งเรื่องนี้เขา ค่อนข้างเข้าท่าไม่ว่าจะขัดแย้งกันว่าพระอภัยมณีเนี่ยโอ้โหเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ยมีเมียเงือกกูก็เอา ยักษ์กูก็เอา ผู้หญิงกูก็เอานะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดสุดยอดวรรณกรรมนะฮะ ไม่รู้แต่งได้ยังไง เอาละครับตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องวัตถุมงคลที่ผมถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่พลิกดวงชะตาอย่างแท้จริงนะฮะคือคนเราผมเคยบอกหลายทีแล้วว่ามีพระประจำวันเกิดเทวดาวันเกิดคุ้มครองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอย่างผมเนี่ยบูชาพระประจำวันเกิดเทวดาประจำวันเกิดชีวิตจึงไม่ตกต่ำนะครับมีแต่คนเมตตาสงสารนะฮะยกเว้นในพวกสายเทรด ผมมีวัตถุมงคลที่จะแนะนำฮะก็คือเป็น เรียกว่าเป็นฮูนะครับเป็นฮูที่เป็นวัตถุมงคลที่ถือว่าแรงที่สุดของเหมาซานนะฮะเป็นฮู ที่อาจารย์แขกเขียนขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่าเป็นฮูประจำตัวของแต่ละคนนะฮะเรามีพระประจำวันเกิดผมเกิดวันอังคารครับวันที่1นะฮะแน่นอนเลยก็พระ ปางพุทธไสยาสน์นะฮะพระนอนนะครับ แล้วก็ผมก็มีเทวดาประจำวันเกิดวันอังคารนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มครองผม เราอย่าไปดูถูกนะว่าสิ่งอย่างนี้มันไม่มีจริง จากคนไม่มีอะไรเลยอย่างผมในอดีตไม่มีอะไรเลย ต้องเช่าห้องเดือนหนึ่ง600-700 บาทนอนนะครับ พอเราบูชาสิ่งนี้ชีวิตมันดีขึ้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 นพลิกผันสูงขึ้นสูงขึ้นนะจนกระทั่งมีบ้านนะ มีบ้านมีรถมีทุกอย่างพร้อมอยากจะได้อะไรก็ซื้อได้โดยไม่ดูราคาด้วยนะฮะ เนี่ยจากคนไม่มีอะไรเลยอ่ะพอชีวิตมีขึ้น วัตถุมงคลผมบอกเลยว่าที่ผมศรัทธาในตัวท่านอาจารย์แขกนะก็เพราะว่า ตัวท่านอาจารย์แขกเจอกันครั้งแรกเนี่ยท่านก็ให้วัตถุมงคลมาแล้วก็ให้ค่าน้ำมันเมตตาเรามาโดยตลอดไอ้ความตรงนี้มันเหมือนญาติกันนะครับว่าแกก็มีบุญคุณกับเราฉะนั้นอะไรก็ตามช่วยได้ผมจึงช่วยท่านเต็มที่นะฮะทุกวันนี้ก็ยังช่วยกันอยู่นะครับ อยากให้บูชานะฮะราคาหนึ่งก็ประมาณ 3,000 หรือ 5,000 ผมไม่แน่ใจจริงๆแต่มันจะเป็นการที่ว่าทำให้ชีวิตคุณเนี่ยพลิกผัน ไม่ใช้คำว่าโดด ใช้ว่ากระโจนเลยดีกว่า กระโจนสูงเลยเร็วด้วยนะฮะวัตถุมงคลของเหมาซานนี่ไม่ช้านะฮะ คุณไปขอพระพุทธรูปอ่ะกว่าจะถูกหวยนาน คุณไปขอเทพโอเคเร็วขึ้นแต่ถ้าคุณมาหาเหมาซาน คุณก้าวกระโดดเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมฮะ เราจะต้องคิดว่าปัจจุบันเนี่ยธุรกิจหลายๆอย่างเขาก็เปิด ทำได้ตามปกติ ลูกค้าล่ะ ลูกค้ามันก็มีระดับหนึ่งค่อยๆค่อยๆขึ้นมาเข้ามาใช้บริการนะครับ แต่ที่นั่งสารนะน่าสงสารก็คือว่าอย่างบางคนเนี่ยอย่างวันนี้ดูข่าวเนี่ย เป็นดาบตำรวจนะไปกินข้าว ไปกินเหล้าไปกินอะไรสุดท้ายไปชักดาบเขาเป็นดาบก็ชักดาบแม่งเลยพูดถึงเนี่ยแล้วไปยิงเขาตายเลยเนี่ย โอ้พฤติกรรมสันดานนี่เลวมากเลยผมถือว่า บ้านนี้เมืองนี้ ตัวเองเป็นผู้รักษากฎหมายแต่ เสือกฝ่ากฎหมายซะเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะ เล่าไว้หนึ่งเรื่องไอ้ครูอะ ไปตบเด็กนักเรียนไปสอกไปเข่าอะไรนะ และผู้ปกครองเนี่ยใจเด็ดไม่ยอมความด้วย ปัจจุบันเราจะเห็นว่าถ้ามีคดีตบเด็กหรืออะไรก็ตามเนี่ย มักจะจบด้วยเงินหมื่น คนต่างจังหวัดได้พลาดนะประเภทเอาเงินหมื่นโยนไปเนี่ย จบเลยคดี แล้วไม่คิดถึงความรู้สึกของลูกฮะ เขาตบเขาเตะเขากระทืบเนี่ยจบด้วยเงินหมื่นหนึ่งเหรอฮะ เป็นผมจะว่าแต่หมื่นหนึ่งไงแสนล้านหนึ่งผมก็ไม่เอา ศักดิ์ศรีแม่งต้องเอามาก่อนนะคนเราเนี่ย แล้วบอกซะก่อนนะอย่าว่าแต่ กระทืบลูกเลยนะแม้แต่ลาเต้หมาหมดที่ผมเลี้ยงนะถ้าใครแตะนะผมบอกเลยว่า ผมไม่ไว้แม่งเหมือนกันนะครับ เราอย่างมากคนเราถือว่ามันก็ตายหนเดียวคนเรา คนขี้ขลาดตายแม่งหลายหนนะครับ กฎหมายบางอย่าง มันช้านะมันช้าจริงๆยอมรับเลยว่า ไม่ทันใจนะฮะ คนผิดเนี่ยนะบอกตรงนะ กฎหมายบ้านเราเป็นระบบกล่าวหานะฮะคุณกล่าวหาเนี่ย คุณก็แก้ต่างเอาเองก็แล้วกัน ผมอยู่ดีๆผมมีคนมาแจ้งความผมไปข่มขืนผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ตำรวจ โอเคลากผมไปเลย ผมต้องไปแก้ต่างว่าตอนนี้ กูยังนั่งทำ YouTube อยู่เลยจะไปข่มขืนมันได้ยังไง แต่บางคนมันไม่มีหลักฐาน คนบริสุทธิ์จึงติดคุกเยอะนะฮะติดคุกเยอะ หรือแม้แต่ อย่างเราเนี่ย ไปเจอเขากำลังวิวาทกันถึงขั้นแบบขับรถบ้าคลั่ง เรามีปืนเราไปยิงเนี่ย กฎหมายบ้านเราคือ ฆ่าคนตายโดยเจตนา หรือว่าใช้อาวุธปืน แต่ถ้าไป หลาย ๆ ประเทศหรือแม้แต่อเมริกานี่ รอดนะฮะ ลูกขุนเขาจะลงมติแล้วว่าคนนี้ ไม่สมควร ได้รับการลงโทษ นะครับ หลาย ๆ ประเทศนะผมถือว่าก็ดีนะตรงนี้ก็ดี แต่ว่าเราก็เคารพกฎหมายไทยว่าในเมื่อกฎหมายเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นนะฮะเราก็ต้องเคารพเพราะว่าเราอยู่ในบ้านเมืองของเรานะว่าโอเค ใช้ระบบกล่าวหา เราก็เอาพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยไปนะฮะไปถือว่าไปแก้ต่างกันในศาลประเทศหนึ่งก็มีกฎหมายเหมาะกับประเทศหนึ่งนะครับ เราไม่ใช่ว่ากฎหมายประเทศเราไม่ดี แต่ว่าคือบางอย่างเนี่ยอย่างผมเป็นคนใจร้อนใช่ไหมประเภทว่าไอ้ห่าเราถูกข่มเหงรังแกขนาดนี้ แหมแล้ว อย่างว่านะไอ้คนผิดมาถึงมาลอยนวล กระทืบลูกเรากระทืบหลานเรา เข้าไป ตอนเช้าตอนบ่ายแม่ออกมาเย้ยแล้วเนี่ยเฮ้ยกูไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยกูเป็นไง เจ็บปวดนะเจ็บปวดจริงๆมันบางอย่างกฎหมายต้องสังคายนานะฮะสังคายนาเก่าๆเนี่ยเลิกไปเลยฮะเลิกไปเลย บางทีคนที่เป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมันเจ็บปวดนะไอ้หาจับคนร้ายมาแป๊บเดียวแม่ง ไม่ได้ หรือแม้แต่แล้วไปนั่งกินเหล้ากันมีข่าวนะ เป็นยศเป็นผู้กองอนาคตเนี่ยกูจะย้ายมาเป็นสวปที่เนี่ย เดี๋ยวพวกมึงก็ต้องฟัง มึงเปิดร้านเกินเวลาเปิดร้านขายเหล้าเกินเวลาเขาไปจับ ไปเบ่งใส่เขาอวดสาวอวดสาวว่าไงสุดท้าย เป็นไงสุดท้ายก็อยู่ที่กุฮะเข้ากุไปเลยสองตัวเนี่ยเป็นผู้ ไป อดีตว่าที่สวป ไม่ควรจะได้ขึ้นนะบอกตรงไม่ควรจะได้ขึ้นในคนประเภทนี้ อย่างผมเป็นทหารเกณฑ์นะผมบอกเลยผมเป็นสหเนี่ยผมอยู่ที่ไอ้ช่องเก็บเครื่องบินทัวร์นาเมนต์เนี่ยนะฮะ มันจะมีนักเรียนดุริยางค์หน้าตาสวยๆเช้าๆเดินไปเนี่ยนะครับ ผมก็ยังตรวจก็เดินเราก็ถือปืนสะพายปืนแต่งเครื่องแบบครบชุดแต่ก็ยืนน้องเขาแต่งผิดระเบียบผมก็เตือนเขานะฮะ เราไม่ใช่ไปประเภทไปแซวไปเซลเขาเราก็เฉยนิ่งนะฮะเด็กก็จึงกลัวเรา แต่มีอยู่ทีไงพันจ่าปกติเนี่ยไอ้หมวกกันน็อกเนี่ยเข้าไปในบริเวณกองทัพอากาศต้องใส่อย่างเด็ดขาดนะฮะ ไอ้พันจ่าเนี่ยเขาไม่ใส่อะผมก็เรียกบอกว่า ทำความเคารพบอกจ่าต้องใส่หมวกกันน็อกนะถ้าไม่ใส่เนี่ยผมไม่ให้เข้านะ มันก็บอกเฮ้ยไอ้เนนเสือกอะไรกับกูด้วยกูจะเข้าเป็นแค่ทหารเกณฑ์ คำนี้แม่งจุดพีคขึ้นเลย ผมบอกมึงลงมาเลยไป ผมก็ปืนฝากเพื่อน มึงลงมาเลยไป ก็เตรียมเลยถอดเลยเสื้อ สุดท้ายเป็นไง กลับ ไม่ได้เข้าไปดุริยางค์ ตอนกลางคืนแม่งมาอีกมากับพวก3 คน มอเตอร์ไซค์ด้วย ผมเข้าเวรตอนกลางคืนพอดีเลยตอนนั้นเพราะว่าเราออกมาแล้วเพื่อนมันให้แทน อ้าวมึงมา3 ตัว กูยูซี่อ่ะมึงจะเอาไหมล่ะจะเล่นไหมล่ะ ผมขึ้นลูกเลื่อนปืนเลยอ่ะจะเอาไหมล่ะ เปิดแม่งหนักใน หนีเลยอ่ะพูดง่ายๆดีกว่า บางอย่างนะอย่าดูถูกว่าทหารเกณฑ์เขาเป็นไอเนน ดูถูกเขาไม่ได้ กูเป็นทหารนะกูสมัครไป ไม่ใช่ว่ากูจับใบดำใบแดงไม่เคยกลัวเลยฮะ สมัครไปด้วยมีสิทธิ์ผ่อนผันด้วย สมัครไปฝึกได้แค่3 เดือน เรามีฝีมือในการเล่นกีฬาผมก็ไปเล่นกีฬาแม่งฝึกทีมติดทีมทหารอากาศ กลับบ้านแม่งทุกวันนอนสบายเที่ยวกับเพื่อนฝูงอะไร ถึงเวลาฝึกเราก็ไปฝึก ศักดิ์ศรีคนเรามีนะหลายๆอาชีพเนี่ยผมบอกตรงบางทีตำรวจรักษากฎหมายผู้น้อยรักษากฎหมายแล้วถูกคนที่เป็นใหญ่กว่ามาข่มเหงต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ยมันเสียศักดิ์ศรีนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปเรื่องราววัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกนะฮะ คลิปนี้อาจจะมีอะไรค่อนข้างจะก้าวร้าวนิดนึงก็ต้อง กราบขออภัยด้วยนะฮะ บางอย่างเนี่ยเราเห็นตำรวจที่เขารักษากฎหมายแล้วถูก ประเภทนายของตัวเองมาบัฟเฮ้ยมึงไอ้ห่ากลับไปเลยมาทางไหนกลับไปทางนั้นต่อหน้าสาวเนี่ยผมรับไม่ได้นะ ถ้าเป็นผมผมไม่กลับนะ ไม่กลับมึงใหญ่มาจากไหนนะครับ โอเคครับ ไปพบกับวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกมันตัดสยาม ปรมาจารย์วิชาสายมูนะฮะอาจารย์คารวาสจอมขมังเวทแห่งสยามประเทศครับ กราบสวัสดีครับ
สัตว์สวรรค์ของเหมาซานในตำนานมีหลายลักษณะหลายรูปแบบและหลายชนิด แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงสัตว์สวรรค์ของเหมาซาน ที่เป็นสัตว์ที่อยู่เคียงคู่กับไท่เสียงเหล่ากรุง ไท่เสียงเหล่ากรุงนับเป็นบรมอาจารย์หนึ่งในสามเทพอาจารย์ของ ต้นกำเนิดลัทธิเต๋า สัตว์สวรรค์ของลัทธิเต๋าหรืออาจจะบอกว่าเป็นสัตว์คู่บุญบารมีของไท่เสียงเหล่ากรุง ก็คือควายมรกตแชวู แชวูนะเป็นสัตว์สวรรค์ชั้นสูง ที่เคียงคู่กับไท่เสียงเหล่ากรุง ในตำนานวิวัฒน์ฟ้าของเหมาซานได้กล่าวไว้ว่าในวงรอบ 1,200 ปี สัตว์สวรรค์ตัวนี้จะลงมาสู่พื้นดินหนึ่งครั้ง ถึงกลายเป็นสิ่งที่เชื่อกันในภายหลังว่า ทุก 1,200 ปีพื้นดินจะมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งวงรอบ เนื่องจากสัตว์สวรรค์ตัวนี้ที่เรียกว่าควายมรกตจะทำการพลิกแผ่นดิน หรือพลิกพื้นดินให้กลับมาเจริญงอกงามหลังจากที่เสื่อมโทรมเราจะเห็นว่าภาพวาดต่างๆของไทเสียงเหล่ากรุงในทุกๆภาพวาดที่ว่าด้วยเรื่องความอุดมสมบูรณ์ จะนั่งอยู่บนควายสามเขา หรือในตำนานบางตำนานบอกว่าเป็นควายเขาเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้วตามหลักวิชาของเหมาซานชั้นสูงซึ่งมีคัมภีร์วิวัฒน์ฟ้าบันทึกเอาไว้ว่า ควายมรกตตัวนี้นั้นจริงๆมีทั้งหมด3เขา เนื่องจากว่าเขาเปรียบเป็นตัวแทนแห่งวิญญาณ ควายชนิดนี้สามารถพลิกฟื้น สิ่งที่เป็นสามภพสามวิญญาณได้เพราะฉะนั้นควายมรกตจึงมีคุณลักษณะวิเศษ ในการพลิกฟื้นพื้นดินที่เสื่อมโทรม พื้นที่ที่เสื่อมโทรมหรือเรื่องร้ายต่างๆให้กลับมาดี เพราะฉะนั้นในคัมภีร์วิวัฒน์ฟ้าของเหมาซานได้กล่าวไว้ว่าทุก 1,200 ปี สิ่งมีชีวิตจะทำลายกันเองสิ่งมีชีวิตจะนำมาซึ่งภัยพิบัติทั้งปวงสิ่งมีชีวิตจะเป็นตัวก่อเกิดภัยพิบัติเนื่องจากการกระทำของสิ่งมีชีวิตเอง สวรรค์จึงได้ส่งควายมรกต เข้ามาทำการพลิกฟื้น ผืนดินต่างๆให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ในพิมหาปรัชญาจีนโบราณ ได้กล่าวไว้ว่าควายมรกตนั้นเป็นสัตว์สวรรค์ ที่ควรค่าแก่การบูชา และเป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์มาถึงตรงนี้สมาชิกหลายๆคนที่ติดตามรายการมาตสยามเริ่มจะให้ความสำคัญกับควายมรกตแล้ว ควายมรกตนอกจากจะเป็นเครื่องราง ที่เอามาใช้ติดตัวในขณะที่เราเดินทางไปไหนมาไหนเพื่อหวังความอุดมสมบูรณ์ ในตรงกันข้ามควายมรกตนั้น ก็ยังเป็นเครื่องรางซึ่งนำไปสู่ความเจริญงอกงามในประเภทอื่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการก่อเกิด ไม่ว่าจะเป็นถึงในเรื่องของการไปเกิดใหม่ของวิญญาณต่อวิญญาณ เครื่องรางที่เรียกว่าควายมรกตหรือแชวูนั้น เป็นเครื่องรางที่ค่อนข้างจะสร้างได้ยาก เนื่องจากว่าตามคัมภีร์วิวัฒน์ฟ้าของเหมาซาน การที่จะทำควายมรกต ต้องประกอบไปด้วยชนวนมวลสารซึ่งมีความเกี่ยวพันกับพลังงานนอกโลก เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยถ้าหากเราจะสร้างควายมรกตแล้วไม่มีพลังงานจากนอกโลก ควายมรกต ในอดีตจนถึงปัจจุบันที่ผ่านมา มีการสร้างในคัมภีร์วิวัฒน์ฟ้าของเหมาซานมีการสร้าง เมื่อสมัยซ่ง ครั้งเดียวเท่านั้น เพื่อพื้นผืนดินของในยุคนั้นให้กลับมาเจริญงอกงามอีกครั้งหนึ่ง แต่มาในภายหลังตำรานี้ได้ถูกเก็บซ่อนและเก็บงำ สำหรับบรรพชนชั้นสูง เพราะเนื่องจากว่าควายมรกต สามารถทำให้ดวงชะตาหรือพื้นดินที่เสื่อมโทรมกลับมามีชีวิตได้ จึงกลายเป็นสิ่งต้องห้ามของลัทธิเต๋าเหมาซาน ในการเผยแพร่วิชาความรู้ของควายมรกตหรือที่เรียกว่าแชวู แชวูนั้น ในสิ่งที่เรามองเห็นได้ด้วยตา เขาเชื่อว่าต่อมาในภายหลังแชวูได้มีการเกิดลูกหลานและกลายเป็นควายณปัจจุบันที่เหลือเพียงแค่สองเขาสองเขาในลักษณะของควายในคัมภีร์วิวัฒน์ฟ้าของเหมาซาน ได้บอกไว้ว่าหมายถึงพลังงานอิมและเอียงเท่านั้น แต่ขาดซึ่งพลังงานวิญญาณ เราจะเห็นว่าเครื่องรางต่างๆไม่ว่าจะเป็นของชนชาติไทย จีน ทิเบต หรือแม้กระทั่งลัทธิไสยศาสตร์ ควายธนูก็ว่าด้วยเรื่องการประหัตประหาร แต่ไม่ว่าด้วยเรื่องการก่อเกิด เพราะฉะนั้นแชวูจึงต่างจากควายธนูด้วยเหตุประการฉะนี้ เนื่องจากแชวูนั้นนอกจากจะเป็นเรื่องของการป้องกันตัว ป้องกันคุณไสยในเรื่องของการก่อเกิดยังนำมาซึ่งความเจริญงอกงาม แชวูนั้นเป็นสัตว์สวรรค์ ซึ่งมีความสำคัญกับโลกทั้งสามโลกภพทั้งสามภพ เขาเชื่อว่าแชวูเป็นพาหนะของไท่เสียงเหล่ากรุง เพื่อเอาไว้ตรวจทั้งสามโลกไม่ว่าจะเป็นสวรรค์มนุษย์หรือวิญญาณ กรรมวิธีการสร้างและการปลุกเสกแชวู เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ต้องใช้วิชาเฉพาะเพราะว่าวิชาเหล่านี้เป็นวิชาที่เก็บงำเอาไว้ในบรรพชน สู่ลูกหลานซึ่งไม่ถ่ายทอดสู่คนนอก กรรมวิธีการสร้างและกรรมวิธีการปลุกเสกต้องอาศัยวันเวลาฤกษ์ยามฤกษ์ผานาทีรวมถึงชะตาของพื้นดินหรือที่เราเรียกว่าชัยภูมิ ในการ ใช้คัมภีร์วิวัฒน์ฟ้าของเหมาซานในการให้กำเนิดแชวูให้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งการสร้างแชวูของมันตสยามครั้งนี้ เปรียบเสมือนการสร้างแชวูเมื่อสมัยซ่งซึ่งสร้างโดยใช้วัตถุอาถรรพ์ที่เป็นโลหะสำริดซึ่งมีการผสมของโลหะหลายประเภทและมีความเชื่อว่าโลหะเหล่านี้นั้น ซึมซับพลังงานธรรมชาติหรือจิตวิญญาณของโลกจนแปรเปลี่ยนสภาพตัวเองกลายเป็นขั้นโลหะการที่เอาโลหะหลายๆประเภทมาหล่อหลอมรวมกันแล้วกลายเป็นสำริดก็เปรียบเสมือนกับการที่เราเอาสามวิญญาณไม่ว่าจะเป็นสวรรค์มนุษย์วิญญาณมารวมกันให้กลายเป็นวัตถุมงคลที่เรียกว่าแชวูหรือควายมรกต มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนและเป็นไปได้ยากสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ ส่วนขั้นตอนการปลุกเสกการที่ได้ควายมรกตมาแล้วนั้นตามคัมภีร์วัดฟ้าของเหมาซานเมื่อเราหล่อมาแล้ว เราจะต้องทำการเชื่อมดาวทั้งสามภพ ซึ่งจะต้องมีการเปิดฟ้าเปิดดินเปิดวิญญาณในคัมภีร์วิวัฒน์ฟ้าของเหมาซานว่าในเรื่องสิ่งเหล่านี้เอาไว้ว่า หากจะทำการ สร้างหรือมีการเตรียมรูปเคารพหรือแทนตัวเคารพของแชวูเราจะต้องมีการบอกกล่าวสวรรค์โดยเฉพาะขาดไม่ได้คือไท่เสียงเหล่ากรุง การที่เราจะทำนี้ไถ่เสียงเหล่ากงต้องเห็นด้วยกับเราทุกประการ ถามว่า พุทธคุณก็ดีกรรมวิธีการสร้างก็ดีหรือวิธีการที่เราจะไปพกบูชาติดตัวก็ดีเป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน และค่อนข้างจะต้อง มีความลึกซึ้งบางประการและบางประเภท แต่เป็นข้อดีตรงที่ว่าแชวูนั้นไม่มีให้โทษถ้าเราไม่บูชาก็เปรียบเสมือนเป็นวัตถุชิ้นหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ที่เราบูชาติดตัวหรือเชื่อมกับพลังงานวิญญาณเราแล้วนั้น ในคัมภีร์วัดฟ้าเหมาซานบอกว่ามันจะกลับมามีชีวิตได้ เพราะฉะนั้นหากท่าน นำแชวูติดตัว สิ่งที่ท่านจะได้เลยก็คือชีวิตที่พลิกผันไปในทางที่ดี ส่วนคนที่แย่อยู่แนะนำเลยว่าคุณควรจะต้องพกควายมรกตติดตัวโดยเฉพาะปีนี้เป็นปีวัวซึ่งเป็นลูกหลานของควายมรกตเอง การที่เราพกควายมรกตในปีนี้เราก็จะได้รับพลังงานปีในด้านดีได้รับพลังงานวิญญาณในด้านดีนำซ้ำเราสามารถแก้ชะตาบ้านเราในด้านดีได้อีกด้วย ส่วนคนที่กลัวเรื่องการชง ในทิศทางต่างๆหรือชงในพลังงานต่างๆการที่คุณพกควายมรกตก็เปรียบประดุจกับคุณมีไถ่เสียงเหล่ากรุงเนื่องจากว่าควายมรกตนี่แหละที่เป็นพาหนะของไถ่เสียงเหล่ากรุง ซึ่งเดินทางไปทิศไหนฟ้าไม่ส่งผลร้ายดินไม่ส่งผลร้าย พอมาถึงตรงนี้แล้ว คุณอาจจะมีความสงสัย คุณอาจจะมีความ งงเล็กน้อยกับควายมรกตเพราะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนทั่วไป แต่อย่างไรเราอยากจะฝากไว้ว่า ให้คุณทำความเข้าใจกับเทปนี้ แล้วพยายามคิดวิเคราะห์ไต่ตองให้ดีว่า คุณเป็นผู้ที่พลังงานฟ้าส่งผลร้ายหรือไม่เช่น บ้านคุณ พื้นบ้านคุณแตกหรือไม่ ถ้าพื้นบ้านคุณแตกให้คุณรู้ไว้เลยว่าพลังงานดินก็คือชะตาดินที่ฟ้าส่งผลนั้นเริ่มส่งผลร้ายแล้ว หลังคาบ้านคุณแตกหรือไม่ ถ้าหลังคาบ้านคุณแตกให้คุณรู้เลยว่าพลังงานฟ้าส่งผลร้ายสู่ตัวคุณแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดตัวคุณเอง ดวงดีหรือดวงร้าย ถ้าตัวคุณเองเป็นคนที่ดวงร้ายให้คุณรู้เลยว่าฟ้าดินไม่ส่งผลดีกับวิญญาณในตัวคุณ ในที่นี้เราอยากจะได้นำควายมรกต ประจำปี 2564 รวมถึงทุกๆปีนะต่อไปนี้ก็พกควายมรกตไว้ติดตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นการที่เอามาพกติดตัวไม่ว่าจะเป็นการที่เอามาตั้งบนโต๊ะทำงาน เพื่อให้รับพลังงานฟ้าหรือแม้กระทั่งเอาไว้ในรถยวดยานพาหนะ เพื่อใช้ในการกันพลังงานวิญญาณในการเดินทางในเทปนี้ให้คุณทำความเข้าใจกับควายมรกตให้เป็นอย่างดี และวิเคราะห์เอาว่าควายมรกตเป็นสิ่งที่ควร แก่ที่คุณบูชาหรือยังสวัสดี